สวัสดีค่ะ ชื่อ Jomjam's ค่ะ วรารักสดใส เป็นเจ้าของแบรนด์ WARA Thailand ค่ะ เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่เรามาอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมคะ เด็กในกรุงเทพในวัยเดียวกันคือเขาดูดีมาก เขาดูแบบผิวสวยมีออร่ามากเลยค่ะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่อยากดูดีเหมือนเขา เราก็เลยเหมือนได้หาผลิตภัณฑ์ทำให้แบบผิวหน้าเราดูดีขึ้น ก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เขาแบบขาวไวสวยภายในเจ็ดวันอะไรเงี้ย ด้วยความที่เราขาดความรู้ด้วย แล้วก็ซื้อใช้ประมาณนี้ค่ะ แต่หลังจาก หยุดใช้ไปหนึ่งเดือนเกิดเอฟเฟกต์คือสิวขึ้นค่ะ ทีนี้ขึ้นมาทั่วหน้า เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะผิดปกติแล้ว เราก็เลยไปหาแพทย์ผิวหนังค่ะ เขาก็เหมือนวินิจฉัยออกมาว่าเราน่าจะติดสารแบบว่าสารประหลอดสารสเตียรอยด์ที่มันมีกรดที่แรงต่อผิวประมาณนี้ค่ะ ค่าใช้จ่ายในการรักษาค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลย คุณหมอส่วนใหญ่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าให้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิว แล้วก็เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาติค่ะ หลังจากที่คุณหมอแนะนำว่าให้ใช้สกินแคร์ที่อ่อนโยนต่อผิว จอมก็เลยแบบมีไอเดียที่อยากจะมีสกินแคร์เป็นของตัวเอง เพราะว่าตัวเองเป็นผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว ก็เลยอยากใช้สกินแคร์ที่มันอ่อนโยนจริงๆ จอมก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษา อาร์ แอนด์ ดี เป็นนักวิจัยก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านพวกสารสกัดค่ะ จอมก็เลยเหมือนให้โจทย์ไปว่าจอมมาอยากได้สกินแคร์ที่มันอ่อนโยนต่อผิวแล้วก็เหมาะสำหรับคนเป็นสิวที่แบบผิวแพ้ง่ายบอบบางนะคะ เพราะว่ายังไงคือจอมต้องเป็นคนใช้อยู่แล้ว ก็พัฒนาสูตรกันอยู่เป็นปีๆเลยค่ะกว่าจะผลิตเราได้คำตอบจากลูกค้ามาว่าอยากให้ผลิตเป็นตัวเซรั่มมาหน่อย เพราะว่าเขาอะรู้สึกว่าประทับใจในแบรนด์แล้วค่ะ ก็ได้รับการตอบรับกับลูกค้าที่ดีมากเลยค่ะณปัจจุบันที่วางขายนะคะ ก็มีทั้งหมดสามตัวค่ะ ก็จะแบ่งเป็นตัวสบู่ล้างหน้านะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเป็นสิวโดยตรง เพราะว่ามีสารสกัดที่เป็นธรรมชาติจริงๆค่ะ แล้วก็มีความอ่อนโยนมากๆเลย สามารถใช้ได้ตั้งแต่อายุสามขวบขึ้นไปค่ะ แล้วก็อีกสองตัวเป็นเซรั่มค่ะ เซรั่มตัวเนี้ยแตกต่างกันยังไงก็คือเซนเทอร่านะคะ เน้นไปเรื่องสิวเลย เพราะว่าตัวนี้คือจะช่วยในเรื่องแอนตี้แบคทีเรียหรือว่ายับยั้งการอักเสบ ลดการอักเสบของผิวของสิว ลดการระคายเคืองค่ะ ส่วนตัวต่อไปก็คือซิควาลาเจนค่ะ อันนี้คือเน้นคนที่แบบว่ามีปัญหารอยดำรอยแดงหรือฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ ทั้งสองเป็นสารสกัดพรีเมียม แล้วก็ คนที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ คนที่เป็นสิวสามารถใช้ได้ค่ะ เพราะว่าถูกออกแบบมาสำหรับคนที่มีปัญหาด้านนี้โดยตรง ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ตอนนี้ก็มีขายอยู่บน Shopee Facebook ไลน์ ค่ะ หรือจะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ วราไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหา skincare สำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ จอมขอฝาก BRAND WARA ไว้ด้วยนะคะ ลองเปิดใจใช้ดูนะคะ